ทุกคนตอนนี้น้องแพทก็อยู่ที่นานะคะ นาในป่าด้วยค่ะ แล้วอยู่กับน้องควายด้วยค่ะ น้องควายอยู่ข้างหลังน้องแพทนะคะ เดี๋ยวน้องแพทจะพาไปดูนะคะ ว่าน้องควายกำลังทำอะไรกัน ที่แน่ๆกำลังนอนนั่นแหละแต่เดี๋ยวเราไปดูลักษณะน้องกันนะคะ ว่า นอนกันยังไงนะคะ ตาเคลิ้มหรือเปล่าโอเค ไปกันเลย เราไปดูน้องใกล้ๆกันเลยนะคะ ทุกคนต้องเบาๆหน่อย น้องแบบตาเคลิ้มมากเลยค่ะดู ปากปากของน้องคือแบบงามงามงามลมหายใจเข้าลมหายใจออกก็งามงามงามตัวโน้นก็งามงามงาม แต่ไปดูอีกตัวกำลังกินนมแม่อยู่เลยค่ะ นี่น้องกำลังกินนมแม่อยู่เลย ทุกคนเห็นไหมน้องมีระฆังด้วยนะ ระฆังน้องควายถ้าภาษากะเหรี่ยงก็เรียกว่าตากเคาะโกลนั่นเองนะคะอ่าตัวอื่นก็กินชิวๆแล้วบรรยากาศตรงนี้คือดีมากนี่ค่ะ บ้านน้องแพทก็คืออยู่ตรงโน้นเลยนะคะ ทุกคนนี่นะซูมให้ดูใกล้ๆป๊าดที่หลังคาสีฟ้าสีชมพูสีขาวเอ้ยไม่ใช่ ตรงโน้นเลยนะคะ ที่มีหลังคานะตรงกลางอ่ะทุกคนหุบเขายอดดอยก็จะมีหมอกเต็มเลยค่ะนี่น้องแพทซูมไกลๆนะคะ มันก็อาจจะดูไม่ค่อยชัดเท่าไหร่เนาะนี่บรรยากาศดีมากๆ ส่วนข้างหน้านี้ที่เราเห็นนี้นะคะ จะเป็นนาขั้นบันไดของคุณพ่อคุณแม่น้องแพทเองนะคะ นี่ของครอบครัวน้องแพทนี่แหละค่ะ เป็นนาขั้นบันไดตรงนี้บ้านน้องแพทเรียกว่าปะปูถานะคะ ทุกคน นี่ บรรยากาศดีมาก สดชื่นมากค่ะแม่ ก็ประมาณนี้เลยค่ะ ว้าวสดชื่นมากๆเลยบ๊ายบายน้องควาย น้องควายมองหน้าบ๊ายบายไปแล้วจ้า ใครชอบวิถีชีวิตแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้น้องแพทด้วยนะคะ มองหน้าอย่างงง <laughs> เอ็นดูบ๊ายบายค่ะ